คุณผู้ชมเคยหงุดหงิดเวลาที่ต้องเดินมาสู้กับบอสหมาไหมครับ เพราะว่ามันเนี่ยเป็นบอสตัวเดียวใน map นะที่แม่งต้องเดินมาในขณะที่ตัวอื่นเนี่ยมันมี warp หมดอย่างพวกดาวลินอัสดาฮาหรือชายหรือแม้แต่ซิกโนล่าเนี่ย มันจำเป็นที่จะต้องเอ่อ warp ไปนะครับในขณะที่ตัวของ Boreas เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเดินไป เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่หงุดหงิดของผมนะผมเลยต้องทำคลิปนี้ขึ้นมาว่าเออเดินทางไหนเร็วสุด ซึ่งการทดลองเนี่ยก็จะมีทั้งหมดห้าทางนะครับ ก็จะเป็นทางหลังเขา ทาง dungeon ทางตรงนี้แหละไอเฮียสักที่หนึ่งแล้วก็ตรงทางยอดฮิตที่หลายๆคนเดินกันนะครับ แล้วก็ตัวของเสาวาร์ปใหญ่ ซึ่งผมก็จะเรียงจากซ้ายแบบ วนตามเข็มนาฬิกาไปเลยนะครับ เพื่อให้การวัดครั้งนี้เนี่ยมันดูแบบว่าสมเหตุสมผลนะครับ ผมจะใช้ตัวละครตัวเดียวคือซูโคสทั้งหมดห้าทาง แล้วก็เดินหมดเลยนะครับ ไม่วิ่ง โอเคแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้นะครับ ผมขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop บริการเติมเกมราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจแท้มีผู้ติดตามหลักแสนคน เติมได้ทั้งใน ไลน์ Facebook Instagram และเว็บไซต์ Richman Shop วิธีเติมก็ง่ายมากครับ แค่เข้าไปเลือกเกมที่เราต้องการ จากนั้นกรอก ยู ไอ ดี และชื่อในเกม ตามด้วยเซิร์ฟเวอร์ จากนั้นให้เราเลือกแพ็คที่เราต้องการที่จะเติมครับ กดดำเนินการต่อ แล้วชำระเงินผ่าน คิว อาร์ Code เช็คหมายเลขสั่งซื้อผ่าน ไลน์ รอแป๊บเดียวแล้วเพื่อนๆก็ไปสนุกกันได้เลยครับ ก็จากการทดลองนะค่อนข้างที่จะผิดกับที่ผมคิดไว้เลยนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าตรงเสาวาร์ปนี่จะเป็นที่หนึ่งนะ แต่ว่าไม่ใช่ครับ จุดที่เป็นที่หนึ่งเนี่ยก็คือตัวของอ่า dungeon ตัวของซิลิเอ่ออะไรวะเนี่ย ตัวของสวนดอกซิซิเลียนะครับ หรือว่า dungeon ที่อยู่ใกล้ที่สุดกับบอสนั่นเอง แล้วก็อันดับสองเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของวาร์ปใหญ่นะครับ แล้วก็อันดับสามก็จะเป็นตัวของตรงวาร์ปวูแมนดอม ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยโคตรแบบสูสีกันกับอันดับที่สองนะ อันดับที่สองจะอยู่ที่หนึ่งนาทียี่สิบวิใช่ไหมส่วนอันดับที่สามเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งนาทียี่สิบเอ็ดวิครับ ก็คือแบบห่างกันแค่วิเดียวนะ ส่วนตัวของอันดับที่สี่เนี่ยก็จะเป็นตัวของวาร์ปหลังเสาเอ่อไม่ใช่หลังเสาหลังเขา เออ นะครับ แล้วก็อันดับสุดท้ายก็จะเป็นตรงนี้ ซึ่งก็ผมคิดอย่างนั้นไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่ามันจะต้องมาอยู่อันดับสุดท้ายอะนะ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าหากชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับคลิปใหม่ของผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ บายจ้า